สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเรา
สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year to all O H Leuven fans in Thailand. May the new year bring you much health, wealth and happiness.
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้มีความสุขทุกคน สุขภาพแข็งแรง
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ We wish you all the joy of the season. Happy New Year.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ New Year's blessings to you and all your family.
สุขสันต์วันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุข และขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดทั้งปี สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็ขอให้แฟนบอล OH Leuven แล้วก็แฟนบอลไทยมีความสุขมากๆในปีนี้นะครับ ก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ สวัสดีปีใหม่แฟน OH Leuven ทุกคนนะครับ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ